ในวันที่ธนูแห่งเทพยังไม่ยอมหลุดจากสาย โลกทั้งใบถูกแขวนไว้ด้วยมือของชายผู้หนึ่ง บนแผ่นดินที่เลือดและฝุ่นหลอมรวมกับไฟ เสียงของอสูรกลบคำภาวนาของมนุษย์ เทพทั้งปวงเฝ้ามองจากฟ้า ปล่อยให้สงครามของอำนาจตัดสินกันเอง และเมื่อเขาตัดสินใจง้างศร ไม่มีใครย้อนเวลาได้อีก ศึกพระรามทรงธนู แถวหน้าของวานรกำลังแตกทีละช่วง ร่างเล็กๆ ล้มลงอย่างรวดเร็ว กว่าเสียงเรียกชื่อเพื่อนทันจะออกจากปาก หอกเหล็กจากลังกา พุ่งฝ่าอากาศเข้าใส่ผู้ที่วิ่งช้ากว่าอีกเพียงครึ่งก้าว เลือดกระเซ็นขึ้นสูงเกือบแตะสายตาของชายบนเนินดิน พระรามยืนมองแนวรบที่ยุบตัวเหมือนดินทรุดลงทีละชั้น ด้านหลังเขาชาวเมืองไร้อาวุธกอดลูกหลานแน่น หลบสายตาของทหารไม่กล้าถามว่าจะมีใครรอดถึงค่ำหรือไม่ มือของพระรามกำธนูจนเส้นเลือดปูด แต่สายธนูยังนิ่ง
ถ้าแนวนี้แตกพวกเขาไม่มีที่ไปอีกแล้วพี่
ลักซ์ยืนเคียงข้าง สูดลมหายใจลึกเหมือนอยากกลืนความกลัวลงไปด้วย
เรายื้อแค่ด้วยคำสั่งไม่ได้แล้ว วันนี้เราต้องยื้อด้วยตัวเอง
เขามองไฟที่กำลังลามจากปีกขวาเข้าสู่กลางค่าย เขาก้าวลงจากเนินดิน ทิ้งความสูงของจุดบัญชาการไว้ด้านหลัง เสียงโห่รับตามมาจากกองวานร หนุมานกระโดดเข้ามาใกล้ ดวงตาแดงก่ำด้วยทั้งโทสะและความหวัง
องค์รามถ้าทรงลงไปรบด้วยตัวเอง พวกข้าจะยันไม่ถอย แม้เหลือเพียงหนึ่ง งั้นลุยกันเลย แม้เหลือแค่เงาก็ห้ามถอย
เขาวิ่งลงสู่สนามดินที่เต็มไปด้วยรอยเท้าและรอยลากศพ เมื่อเท้าสัมผัสพื้นใจของเขาก็ถูกดึงเข้าสู่จังหวะการหายใจของกองทัพโดยไม่รู้ตัว กลางอากาศเหนือสนาม ราชรถสีดำสนิทผุดขึ้นมาราวกับหลุดออกมาจากเงา ทศกัณฐ์ยืนเหนือทุกชีวิต ดวงตาหลายคู่ของเขาเหลือบมองลงมาอย่างเบื่อหน่าย มากกว่าจะโกรธ เขายกมือขึ้นช้าๆ เวทมืดซัดออกไปเป็นสายหอกดำจำนวนมาก ทะลวงแนววานรเหมือนฝนเหล็กที่ตั้งใจตกใส่แค่คนเป็น พระรามยกธนูเล็งโดยไม่ต้องคิด ศรธรรมดาปลิวออกจากสาย เป้าแรกคือราชรถของแม่ทัพอสูรที่กำลังพุ่งเข้าชนกองกลาง ศรถูกปล่อยต่อเนื่องเหมือนสายฝนอีกชนิด ล้มรถ ล้มทหาร แต่ทศกัณฐ์ยังยืนนิ่งอยู่กลางเวหาด้วยรอยยิ้มเย็นชา เสียงหัวเราะของอสูรลงมาตามลม
เจ้าเล็งที่ดาบ แต่ไม่เคยแตะมือผู้ถือดาบได้เลย มนุษย์
พระรามเล็งสูงขึ้นกึ่งกลางอกของมารหัวใจ มือเริ่มตรึงอยู่บนสายธนู จังหวะรอบตัวหายไป เหลือเพียงจังหวะเต้นของหัวใจเขาเอง ก่อนที่ศรจะหลุดออกไป เสียงตะโกนจากปีกซ้ายก็แทรกเข้ามา
ปีกซ้ายถูกตีโอบ หนุมานกำลังถูกล้อม
พระรามหันหัวไปมอง เห็นกองวานรกลุ่มใหญ่กำลังถูกปีศาจปีกดำกดลงกับพื้น หนุมานถูกดึงแขนไว้สองข้าง หอกกำลังจะปักลงกลางอกเขา พระรามมีเพียงศรเดียวอยู่บนสายตอนนี้ เลือกได้เพียงทางเดียว เขาปล่อยศรออกไปทางปีกซ้าย ดินระเบิดกระจายออกเป็นฝุ่นและเศษหิน หอกในมือปีศาจสะบัดหลุดออกทันที หนุมานดีดตัวออกมาได้ทัน ก่อนจะหันกลับมามองด้านที่ทศกัณฐ์ยืนอยู่ เมื่อพระรามหันกลับไปยังราชรถบนฟ้า ทศกัณฐ์ไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว เขาปรากฏบนอีกปีกหนึ่งแทน และเปิดฝ่ามือส่งพลุมหมอกดำลงมาปกคลุมสนามรบ หมอกหนาทึบไหลลงมาคล้ายเงาของภูเขา บดบังสายตาทั้งมิตรและศัตรู เสียงหอกปักลงกับพื้นปนกับเสียงร้องของวานรที่โดนแทง พระรามต้องอาศัยเสียงหายใจและเงารางๆในหมอกเป็นเป้า เขายิงศรออกไปอย่างระมัดระวังมากกว่าปกติ ศรหนึ่งปักใส่แผ่นอกของปีศาจที่กำลังยกดาบเหนือหัววานรตัวเล็ก เขาโล่งใจวูบเดียว ก่อนจะเห็นอีกศรฝังอยู่ในร่างทหารของตนที่ล้มลงห่างออกไปไม่กี่ก้าว ความผิดพลาดเล็กๆ กลายเป็นก้อนหนักในอกหนักกว่าน้ำหนักของธนูเสียอีก ในร่องดินตื้นๆ กลุ่มวานรหอบหายใจคลุกฝุ่น หลบหอกวิญญาณที่ยังตกลงมาเรื่อยๆ ลักษมนดึงบางสิ่งออกมาจากหลังกายแล้ววางลงบนมือพระราม ศรเล่มนั้นแตกต่างจากที่เหลือ แสงจางๆไหลบนลำศรเหมือนลมหายใจของสิ่งมีชีวิต
ศรนี้จะฉีกหมอกและเจาะเกราะของมัน ถ้าไม่ใช้ตอนนี้ จะใช้ตอนไหนพี่
พระรามจ้องศรอยู่นาน เขาเงยหน้าไปยังหมอกเหนือหัว ด้านหลังหมอกนั้น มีชาวเมืองที่เขาสัญญาจะปกป้องอยู่ ถ้าพลาดศรเล่มเดียวกันนี้อาจทำลายร่างคนที่ไม่ถืออาวุธได้
เรามองไม่เห็นพวกมัน ถ้าเรายิงตอนนี้ เราอาจฆ่าคนที่เราต้องช่วย
ในเสียงนั้นมีทั้งโกรธศัตรูและโกรธตัวเองปนกัน
แต่ถ้าไม่ยิง พวกเขาก็ตายอยู่ดี
พระรามกำศรแน่นก่อนจะวางมันลงบนตักเหมือนยอมรับแบบไม่เต็มใจ
เราจะยื้อด้วยมือของเราเองก่อน ยังไม่ใช่เวลาของมัน
ในหมอกด้านบนทศกัณฐ์ไม่ปล่อยโอกาสให้ผ่านไป เขายกเวทอีกครั้ง เสาหอกมืดค่อยๆก่อตัวกลางท้องฟ้า หมุนช้าแต่มั่นคง เหมือนมันมั่นใจในสิทธิ์ที่จะทำลายทุกสิ่ง แสงรอบสนามถูกดูดเข้าไปทีละน้อย ร่างวานรที่โดนจับลอยขึ้นไปสู่เสาพลันแตกกระจายกลายเป็นเถ้าดำ เสียงของอสูรดังก้องมา
ดูเสียให้ชัดมนุษย์ว่าใครกันแน่คือราชา
พระรามลุกขึ้นจากร่องดิน ลมหายใจของสงครามถูกกลืนเข้ากับเสาเวท เขามองเห็นผู้คนด้านหลังรอการตัดสิน ตรงนั้นไม่มีที่กำบังจากเวทนี้ หนุมานโผล่ขึ้นมาจากด้านข้าง แขนและหน้ากลายเป็นแผล
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าจะยืนหน้าองค์ราม
พระรามมองหน้าเขาเห็นทั้งความกลัวและความดื้อในดวงตา
ไม่ ข้าจะยืนหน้าเจ้าเอง
เขาคว้าศรเทพขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้มือไม่สั่น เขาปีนขึ้นบนกองซากศพสูงสุด ใบหน้าของคนที่ตายเพราะลูกหลงแทรกอยู่ในนั้น เขายืนบนความผิดพลาดแล้วใช้มันเป็นที่มั่น เมื่อเขาง้างศร แสงจากศรกินหมอกรอบตัวถอยหนีเหมือนสัตว์ที่รู้ว่ากำลังถูกเผา ทศกัณฐ์หันมาจ้องตาเขาในระยะที่ไม่ไกลเกินกว่าความเกลียดจะเอื้อมถึง
ในที่สุดเจ้าก็ยอมเป็นอย่างที่ควรเป็น เจ้าก็เป็นเพียงอาวุธของเทพไม่ใช่มนุษย์
เขาปล่อยศรออกไป ศรเทพพุ่งขึ้นสู่เสาหอกมืด เสียงปะทะของแสงกับเงาไม่มีคำเปรียบเทียบ นอกจากความรู้สึกว่าท้องฟ้าทั้งผืนกำลังถูกฉีกออกเป็นสองด้าน แรงระเบิดถาโถมลงสู่สนาม ทุกชีวิตถูกเหวี่ยงลงไปกับพื้น เมื่อฝุ่นและหมอกเริ่มจาง เสาหอกมืดหายไป ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเศษเวทที่ค่อยๆละลายเป็นเถ้าดำ ทศกัณฐ์ยืนโอนเอนบนราชรถ เกราะเวทของเขาแตกเป็นรอยลึก เลือดสีดำไหลออกมาจากบาดแผล เขายกมือแตะเลือดมองแล้วหัวเราะในลำคอ
วันนี้เจ้าตัดสินใจได้ดี มนุษย์ แต่นี่มันเพิ่งเริ่มสงครามเท่านั้น
ราชรถถอยหายไปในระยะไกลอย่างรวดเร็ว ทิ้งสนามรบให้เงียบลงแบบแปลกๆ เหลือเพียงเสียงหอบของผู้รอดชีวิต และเสียงร้องของคนที่ยังไม่รู้ว่าบาดแผลตัวเองลึกแค่ไหน พระรามค่อยๆเดินลงจากกองศพ เท้าเหยียบเลือดที่เริ่มเย็นตัว เขามองไปรอบๆ เห็นวานรบางตัวยกอาวุธขึ้นโห่ร้อง ยกเขาเป็นความหวังที่ยังหายใจอยู่ แต่ทุกการโห่ทำให้เสียงคร่ำครวญของคนที่ยังช่วยไม่ทัน ดังชัดขึ้นในหัว เขาเดินผ่านร่างทหารที่โดนศรของเขาเองปักอยู่ข้างอก ศรเล่มนั้นหักครึ่งตอนระเบิด เขาก้มลงเก็บเศษหัวศรขึ้นมา มองมันเหมือนมองคนที่เคยไว้ใจแล้วถูกทำร้าย
ทัพของเรายังยืนอยู่พี่ เราชนะศึกวันนี้
พระรามไม่ปฏิเสธแต่ก็ไม่พยักหน้า เขาปักเศษหัวศรลงบนดินข้างร่างทหารที่ล้มอยู่ เหมือนปักสัญลักษณ์ให้หลุมศพชั่วคราว ตาของเขาไม่ได้มองดิน มองไปยังทิศที่ทศกัณฐ์ถอยไปแทน
วันนี้เราแค่ซื้อเวลาด้วยบาดแผลทุกครั้งที่ง้างศร
เขาพูดเบาๆ หนุมานยืนอยู่ด้านหลัง เงียบไปชั่วขณะ เขามองเศษศรที่ปักอยู่ข้างศพ แล้วมองมือของพระรามที่ยังจับธนูแน่น
ตราบใดที่มือที่ถือธนูยังจำได้ว่ามันต้องสู้เพื่อใคร ข้ายังจะเดินตามมือคู่นั้นต่อไป
แสงสุดท้ายของวันเลียผ่านพื้นดินที่ยังชื้นเลือด เงาของพระรามทอดยาวไปบนแผ่นหลังของผู้ที่ล้มลงและผู้ที่ยืนอยู่ปะปนกันไป ไม่มีเส้นแบ่งชัดเจน ระหว่างผู้ชนะกับผู้พ่าย มีเพียงเงาเดียวที่เชื่อมทุกชีวิตเข้าด้วยกัน โลกเฝ้ามองเงานั้นทอดผ่านเศษหัวศรที่ปักอยู่ ในโลกที่ความยุติธรรมต้องสวมร่างเป็นอาวุธ มนุษย์มีสิทธิ์เลือกได้จริง ๆ หรือเปล่า แล้วค่ำคืนแรกของพระรามในฐานะอาวุธของฟ้าก็เริ่มต้นขึ้น อย่างเงียบงัน